แล้วก็อันเนี้ยมันคือ plate number ของตัวกุญแจ ถ้าเป็นไปได้นะครับซิมแยกเก็บ ไว้ต่างหากเพราะว่า ถ้าเกิดกรณีอันนี้หายยังมีสำรอง แต่ถ้าเกิดบังเอิญหายคู่ ยังมีตัวนี้ไปทำกุญแจใหม่นะครับ เพราะนั้นก็แยกไว้แต่อย่าลืมที่ความที่มันเป็นอันเล็กเนี่ยบางทีแยกไว้ก็หาย นั้นแยกไว้เก็บไว้ดีๆนะครับ รีโมทมันจะมีดอกกุญแจมาให้ติมด้วย แต่ว่าตัวดอกกุญแจเนี้ยจะไม่ได้มีการไขสตาร์ท ดอกกุญแจจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อ แบตหมด ระบบไฟฟ้าไม่ทำงาน จำเป็นจะต้องเปิดหาทางเปิดประตูรถก็คือไข แล้วก็สามารถเปิดกระโปรงหน้าเพื่อจะพ่วงแบตอะไรได้ชั่วคราว เพราะนั้นดอกนี้จะไม่ได้ไขสตาร์ทแล้ว มีเสียบไว้ให้ด้านหลังเนาะเท่านี้เอง แล้วก็มีปุ่มล็อกรถ ปลดล็อกรถ เปิดฝาท้ายนะครับ แต่ว่ามันเป็น intelligent อยู่แล้วแหละก็คือ กดปุ่มที่ประตูได้เลย ในรัศมี 80 เซนติเมตร
ครับผม
เอื้อมมือถึงก็คือเปิดได้ แต่ถ้าเกิดเต็มเดินมาอยู่นี้ มีใครวิ่งไปเปิดประตูดักหน้าไม่ได้ เพราะว่าระยะมันยังไม่ถึงเขานะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัย แต่ถ้าเกิดจะหยิบรีโมทมากดก็ได้ มีปุ่มล็อกรถโทษที ปุ่มล็อก ปุ่มปลดล็อกรถ ปุ่มเปิดฝาท้าย
ครับผมครับ
ฝาท้ายเวลาติมจะเปิดต้องกดค้างนะ
กดค้างใช่ไหมครับพี่ โอเค
เรามาดูรถกันก่อนระหว่างรอที่รอหนุ่ยเนาะโอเค ถาดท้าย รุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่แต่มีชุดปะลมยางให้แทนนะครับเป็นรุ่นรองท็อปกับรุ่นท็อปจะเป็นแบบนี้แล้ว มีสวิตช์เปิดตรงนี้ นั่นหมายความว่าถ้ารถ ล็อกอยู่ ติมเดินมาพร้อมกับกุญแจ มือหนึ่งก็สามารถล้วงไปกดปุ่มเมื่อกี้ ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดในกรณีที่รถเปิดอยู่รถไม่ได้ล็อก ติมก็กดเปิดได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีกุญแจนะครับ แต่ถ้าเกิดรถล็อกอยู่ต้องมีกุญแจเท่านั้นเพื่อความปลอดภัย อันนี้เองคร่าวๆงั้นพี่อธิบายกับติมก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวถึง นั่งนี่ดีกว่าครับติมนั่งหน้าแหละเดี๋ยวพี่ชี้ให้ติมจะได้เห็นชัดๆว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง
ได้ครับพี่ ขออนุญาตนะ
แคบนิดนึงเนาะโอเค พี่จับให้ไม่เป็นไร ตัวระบบต่างๆในรถนะครับติมเมื่อติมเอากุญแจหรือตัวติมเข้ามาในรถแล้วอ่ะมันก็จะสามารถสตาร์ทได้เพราะว่ารีโมทอยู่ในรถปุ๊บเนี่ยระบบมันก็พร้อมทำงาน
ครับ
ปุ่มอะไรในรถมีอะไรบ้างที่เท้านะครับช่วงเท้านะครับติมครับอันนั้นอ่ะก็คือที่เปิดฝาท้าย
ครับผม
ถ้าจะเปิดจากในรถก็คือดึงนะครับ เบาะของติมล็อก รุ่นนี้เป็น central lock แต่ไม่ auto เพราะนั้นเวลาติมขึ้นรถนะครับก็กดล็อกรถด้วย
ล็อกทั้งหมดใช่ไหมครับพี่
ล็อกทั้งหมดถูกต้องครับแต่ถ้าเวลาลงนะครับก็ปลดให้เขาด้วยถ้ามีคนโดยสารไปด้วย แต่ถ้าเกิดติมไปคนเดียวอ่ะบานนี้จะเปิดเมื่อไหร่ก็ได้สามารถเปิดได้ตลอดต่อให้ล็อกอยู่นะครับเพราะเป็นบานหลัก อันนี้คือล็อกแล้วมันไม่ล็อกเพราะประตูเปิดอยู่นะครับกระจกไฟฟ้า ซ้ายขวา อยากปรับขวาก็สับด้านขวาอยากปรับซ้ายสับด้านซ้าย ขึ้นลงซ้ายขวาสวัสดีค่ะ มาฟังด้วยกันก่อน ปุ่มพับก่อนแล้วดูความเรียบร้อยดูความสวยงามเนาะดูภายในให้เรียบร้อยเดี๋ยวพี่อธิบายการใช้งานให้ติมฟังก่อน ปุ่มพับกระจกนะครับ โอเคแล้วเวลาที่เราไม่อยากใช้ระบบนี้สตาร์ทรถเสร็จกดปุ่มนี้ ถ้าไฟติดปุ๊บมันจะไม่ดับ นะครับอันนี้ ไฟตัดหมอกปุ่มนี้ หาที่ติดเพิ่ม เวลาเปิดไฟตัดหมอกต้องเปิดไฟหรี่อย่างน้อยนะครับถ้าจะเปิดอยู่แค่อยู่ดีจะเปิดไฟตัดหมอกเนี่ยไม่ได้ต้องมีไฟหรี่ด้วยหรือไม่ก็ไฟหน้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ฝากระโปรง ฝาถังน้ำมัน นะครับถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายเอาด้านซ้ายเข้าหาหัวจ่าย พี่ขอไปนั่งด้านข้างมันจะสตาร์ท แต่ถ้าเราไม่เหยียบเบรกกดหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะเปิดวิทยุ เอาไว้ฟังเพลงนั่งรอทำธุระอะไรในรถไปก็ได้นะครับ ขออนุญาตติดกล้องยังไม่ได้ติดกล้องให้ พวงมาลัยของติมก็จะมีในส่วนของตัวปรับเครื่องเสียงได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัววิทยุแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ หน้าจอเรือนไมล์มีอะไรบ้างระดับน้ำมันนะครับพี่เติมเต็มถังมาให้แล้วนะครับ เกจวัดความเร็วตำแหน่งเกียร์เกียร์ P นาฬิกาอุณหภูมิภายนอกนะครับอันนั้น แล้วก็พวกไฟเตือนต่างๆไฟเตือนสีส้มเนี่ยมันเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ระบบเตือนภัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย power เซ็นเซอร์เครื่องยนต์ระบบเตือนเบรกฉุกเฉินนะครับพวกไฟสีส้มเนี่ยโดยปกติแล้วเวลาสตาร์ทแล้วมันจะดับไปนะครับแต่ไฟสีแดงเป็นเรื่องของความปลอดภัยอันตรายนะครับถ้าขับแล้วอยู่ดีไฟสีแดงๆขึ้นเนี่ยควรจะต้องรีบเข้าศูนย์เลยนะครับเป็นพรม2ชั้นมันสามารถดึงชั้นหน้าออกได้ไอ้แดงๆเนี่ยออกได้เผื่อถ้าเกิดมันเลอะก็ดึงออกไปซักเหลือตัวถาดด้านล่างไว้ได้ ปึ๊บ การสวิตช์จะอยู่ด้านบนนี้นะครับไม่อยู่ด้านล่างอยู่ด้านบนขาค้ำอยู่ทางด้านนี้ การตรวจสอบบางทีถ้าเกิดอยากเดินทางไกลเนอะเผื่อปีใหม่เดินทางไปไหนเราสามารถตรวจสอบด้วยตัวเองมีอะไรบ้างน้ำหล่อเย็นเป็นน้ำสีฟ้าๆมันอยู่ระดับสูงสุดอยู่แล้วนะครับตรงนี้ถ้าเกิดมันต่ำลงก็สามารถเติมได้ น้ำมันเครื่อง การวัดคือด้านนี้นะครับ วิธีตรวจสอบนะครับก่อนเดินทางเช้าๆเนี่ยสตาร์ทรถก่อนเดินทาง5นาที ดับเครื่อง ดึงก้านออกมาดูเช็ดก่อนทีนึง เสียบเข้าไปใหม่พอดึงออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะมาดูว่าน้ำมันเครื่องอยู่ตรงจุดข้างบนหรือเปล่า จุดบนนี่คือปกติถ้ามันต่ำลงไปถึงจุดข้างล่างอันนี้คือเริ่มน้อยลงแล้วครับเป็นอันตรายเนาะไม่สมควรจะต้องรีบเข้าศูนย์หาซื้อเติมก็ได้ น้ำมันเครื่องใหม่ๆมันจะเป็นสีใสๆแบบนี้แต่พอใช้งานไปเดี๋ยวมันก็จะดำลงนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องมันขาดมันพร่องลงไปแล้วยังไม่มีเวลาเข้าศูนย์นะครับก็หาซื้อน้ำมันเครื่องเนี่ยเติมจากฝา สีชมพูนะ ฝานี้เปิดเติมได้ แต่รถใหม่ๆมันไม่ค่อยหายหรอกแต่ถ้าเกิดเตรียมใช้รถคันนี้ไป 7-8 ปี
เติมจากฝานี้ใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้อง นี่ ถ้าเกิดเตรียมใช้รถไปแบบสัก 7-8 ปี 9 ปีอะไรเงี้ยมันอาจจะเริ่มมีความหลวมอะไรของมันบ้างเนาะ น้ำมันเบรก มันจะใสๆแต่อยู่ระดับปกติอยู่แล้ว น้ำฉีดกระจกอันนี้เติมเองได้เลยเต็มที่ แบตเตอรี่เป็นแบบเติมน้ำเนาะมันจะมีขีด กะดูว่ามันอยู่ประมาณนี้เวลาเปิดก็เติมได้เลยครับอันนี้คร่าวๆที่สามารถดูแลได้ด้วยตัวเอง หลักการเวลาปิดฝากระโปรงรถนะครับต้องวางและทุ่มลงเท่านั้น ห้ามวางและกดเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นรอย นี่อันนี้คือแบบนี้ถูกต้องเรียบร้อย โอเคกุญแจ อยู่ในรถครับเต็มหยิบกุญแจ โอเค นอกนั้นก็ ไม่น่าจะมีอะไรน้ำมันเราเติมแก๊สโซฮอล์91โซฮอล์95 E20 ได้ยกเว้น E85 กับดีเซลเราไม่เติมอยู่แล้วมันเป็นของกระบะครับผมโอเคเรียบร้อย วันนี้ไม่ได้ถามไหมครับ มีอะไรสอบถามพี่ไหม โอเค